ก็จะมีทุเรียนมาส่งแม่นกถึงบ้านนะคะ เอฟ ซี สามกล่องด้วยกันนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะแกะทุเรียนกินกันนะคะหลังจากแกะทุเรียนนะคะเอาแล้วนะคะ
นี่ลายจองตั๋วไว้ละ
ทุเรียนมาส่งมาถึงแล้วนะคะ
มันสุกหรือเปล่าเนี่ย
ดมดูดิ
นี่
มันไปดมมันจะไปรู้ได้ยังไงแกบอก
ดมมันกลิ่นมันจะออกถ้าสุก
สุกแล้ว บอก
สุกแล้วล่ะ
สุกแล้ว
มีดมันไม่คม
โอ้ยดังแกบแกบปานนั่น
เขาบอกถ้าผ่าอย่างนี้แล้วถ้าไม่สุกเขาปิดไว้ผลมาหลายดี
แต่ว่าเอาแดกเชโลเขาบอกเคยรวย
นี่ทุเรียนทุเรียนนะแม่นกสั่งมานะคะ มาส่งแล้วเรียบร้อย แม่นกกำลังเตรียมแกะแล้วนะคะ
อ่าหลังบ้านได้รับแล้วนะคะทุเรียนได้รับนะคะทุเรียนโอ้ยบ่ได้ดอกคุณเสียง
หลังบ้านทนายนะคะหลังบ้านทนายมาแล้วค่ะมาแม่ได้กินแท้อันนี้แม่ดูกล่องให้แน่
เรียกไอมาไหม
เรียกสิ
อืม
เอาแล้วใครจะมาส่งไอ้กุ้งไอ้กุ้งมันเอารถไปไว้ร้าน
เออเรียกมา
ทุเรียนผ่าครั้งแรกนะ เอฟ ซี
เก่งนะสมรคุณสมรนี่เก่งนะคะ
เห็นเห็นยายบอลน่ะดูให้ให้ให้ส่องกล่องให้แน่ยังว่า
เหรอ
บอกให้ส่องกล่องให้แน่
อันนี้กล้องหลังใช่ไหม
ใช่ จะได้กินแล้ว
มีห้าคน
ไม่ใช่ อันนี้ถ่ายคลิปด้วยเนี่ยนะ
เหรอ
ว่าเห็นทุเรียนไหมนะนะให้ไปส่องกล้องนะ
อ๋อเห็นเห็น เห็นเห็นทุเรียนแต่ไม่เห็นหน้าเจ้าอ่ะ
ไม่ต้องเห็นก็ได้
อ่ะอ่ะ
โอ้โหผ่าทุเรียนครั้งแรกนะ เอฟ ซี เพราะว่าอยากกินก็เลยต้องลงทุนผ่าหลังบ้านทนายนะคะ ส่งทุเรียน
ทุเรียนภูเขาไฟนะคะ
ทุเรียนภูเขาไฟหลังบ้านทนาย
เอามากินทุเรียนอยู่บ้านนี่เอาหลานว่าไงกินทุเรียนไหมลูก
อืม
หนูกินทุเรียนไหมมานี่ให้ลุงมาส่งรับเอาแม่มาด้วยร้านลุงบอยน่ะลูก
อืม มันแม่นเละไปหรอ อือหือมันแม่นเละไปหรอบ่เฮ็ดเป็นปะเนี่ย
ตา มากินทุเรียนเร็วรอคนปอกเป็นมายายสมอนไม่ได้กินหรอก
อื
มา
มามากินทุเรียนโอเคอย่าค่ะอย่าไม่ต้องโทรนะที่ได้กินบนนะยายสมอนเอ้ยมันสิเละเปะเปะเมื่อละบอง
ม
คลิปนี้ก็จะเอาปังอ่ะ
สวัสดีค่ะทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟนะคะสองนาทียังไม่มีคนเข้ามาเลย
โอ้เฮ็ดคลิปบ่ได้ไล่
อันนี้ทำคลิป
บ่
นี่สิไล่อยู่นี่
ไม่ได้ไลฟ์สด
ผ่าเป็นไหมเนาะคุณยายสมอน
สิได้กินบ่นี่
ผ่านได้อยู่แล้ว ฝีมือ
ใช้เบิงใช้เบิง
มันแล้วแล้วแต่มันบ้านออก
มันต้องบุซ้าย
หนีหนีมีดหน่อย
เนี่ยเนี่ยมันแล้วแล้วแต่มันบ่ออก
เฮ้ย เจ้าต้องเอาผ้ามา
เนี่ยมันแล้วแล้วแต่มันออกบ่ได้ ทุเรียนมันจะเละเบิดแล้ว
อืมใช่แล้วเราแย่ตูดนะ
มันจะเละเป็นโจ๊กแล้วทุเรียนน่ะ
ไม่ภูไม่แตกหรอกเราแย่ตูดมันแย่ไส้มัน นี่เห็นเขาปอกนะเขาปอกก็ก็ผ่าอย่างนี้นะกรีดกรีดอย่างนี้นะดูมันง่ายนะแล้วก็แหวะ
ก็นั่นแหละนี่ก็จะเฮ็ดแบบเขานั่นแหละ
แต่ว่าเราไม่เป็น
นี่ มันออกเป็นชิ้นแล้วแต่มันไม่ออก
อืม
อืม
ใช่
อืม
เราถ้าใครยกทุเรียนให้เป็นลูกแล้วเราหมดสิทธิ์เลย
นี่เห็นไหมมันมันเสร็จแล้วแต่มันไม่ออกให้แม่ มันออกมัน มันติดมันนี่
ต้องลุงพลปอก
โอ้มันถึงเนื้อ ยายจะออกเป็นชิ้นนะ สิได้กินแล้ว เอฟ ซี เอ้ยแซ่บกระดอก ไข่เจียวข้าวเหนียวปั้นนี่ในบัดนี้ โอ้ย
ยายมากินทุเรียนเนี่ยของแซ่บเนี่ย
ผ่าทุเรียนเด้อ เอฟ ซี เอ้ย สิได้กินบ่นี่
ที่ผาพุงจากของละมั้ง
อืม สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะวันนี้แม่นกพามาซื้ออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่าแม่นกพามาซื้อของนะคะ ซื้อของไปตกแต่งบ้านนะคะ มีน้ำมีอะไรมีถัง ถังน้ำนี้นะคะแม่นกจะมาซื้อถังเก็บน้ำที่บ้าน อยู่ที่ทุ่งนานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแพงไหมตอนนี้เราก็มาถึงร้าน ขาย อุปกรณ์ สำหรับ ถังเก็บน้ำแล้วก็ถังแซกนะ นี่นะคะแม่นกก็เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะคือแม่นกก็เลือกสีนี้นะคะ แม่นกเลือกตัวนี้นะคะ เพราะว่าไปไว้บ้านที่ทุ่งนานะคะแล้วนะคะเดี๋ยวก็เข้าไปดูว่าแม่นกเอาอะไรเพิ่มอีกไหม ที่นี่ก็มีหลายอย่างเลยนะคะ มีกระเบื้อง มีตกแต่งห้องนงห้องน้ำมีทุกอย่างเลยนะคะมีประตูนะคะหน้าต่าง แม่นกก็มาดูกระเบื้องด้วยนะคะกระเบื้องปูบ้านนะคะ ไม่รู้แกยังไม่รู้เลยว่าชอบลายไหน ให้เขาไปส่งด้วยนะคะตอนนี้ อลังการ โอ้โหตอนนี้เขาก็เอาอันนี้มาลง พอไม่ซื้อบล็อกแล้วเขาก็ขนลงใส่รถเรียบร้อยนะคะ กระเบื้องมีหลายแบบหลายลายมากเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ของตกแต่งบ้านของแม่นกนะคะ อุ้ยบังกร บังกรตัวนี้สวย ตกใจ โต๊ะบังกรนะคะนี่ กระเบื้องก็มีหลายรูปแบบ อันนี้สำหรับเอาไปตกแต่งห้องครัวนะคะ เอาไปตกแต่งห้องครัว ไม่รู้ว่าแม่นกเลือกอะไรได้มั่ง แม่นกก็ได้ไปแล้วสองอย่าง อันนี้เป็นตู้อะไรคะ เอฟ ซี บอกหน่อยสิคือตู้อะไร ตู้เก็บของ ตู้เก็บซีรอ ร้านเขาก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ตอนนี้แม่นกก็เลือกเสร็จแล้วนะคะ ชะเอ เลือกเสร็จแล้วบอกแม่
ยังจ่ายเงินอยู่
อ๋อจ่ายเงินอยู่ ตอนนี้ก็ได้สองอย่างไปแล้วนะคะ มากับคนสวยนะคะ แม่นกกำลัง จัดการอยู่นะคะ โอ้โห เอฟ ซี อันนี้ก็ข้อต่อข้ออะไรที่สำหรับเอาไปต่อก๊อกน้องก๊อกน้ำก็มีนะคะนี่เยอะเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพวกขอบ ที่แบบว่าเอาไปตีฝ้าตีอะไรนะคะนี่ แล้วก็เอาไปประกบ เป็นพลาสติก แต่ตอนนี้เขาทันสมัยมากเลยนะคะ มันเป็นพลาสติกมันมันไม่ใช่ไม้นะเนี่ย เวลาตีฝ้าเราก็เอานี้ตีขอบ สวยเป็นพลาสติกก็มีเป็นไม้ก็มี อันนี้ก็เป็นพลาสติก ขอบ อันนี้น่าจะเป็นไม้อะไรก็ไม่รู้ เบามาก อันนี้ก็เป็นขอบ ที่นี่ของเยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้แม่นกก็กำลังคุยมากเลยนะคะ เอฟ ซี แม่นกกำลังจะจ่ายเงินอยู่ซื้อของกำลังจะจ่ายเงินแล้วนะคะ ตอนนี้ ได้หลายอย่างเลยนะคะ นี่นะคะ นะคะนี่ ซื้อจ่ายเงินแล้ว อืม แม่นกกำลังนั่งรอจ่ายเงินนะคะ ตอนนี้ยังไม่ออกมานะคะ ยังไม่เสร็จนะคะนี่ รอจ่ายเงินอยู่นะคะ ตอนนี้ จ่ายเงินเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ได้ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่าได้ค่ะส่งให้มาดู
เรียบร้อยแล้วนะคะ
จะได้จะได้ส่งให้ ส่งให้จัดส่ง ก็คือ อันนี้ไปส่งตอนไหนอะ
ค่ะอันไหน
อันนี้
ลูกค้าถ้าลูกค้าจะโทรมาแจ้งอีกที
อ๋อ จะไปได้จะได้เดี๋ยวบอกน้องเขาได้
คือลูกค้า ลูกค้ายังไม่พร้อมรับต้อง
เอาได้
รับได้แต่ว่าถ้าว่างเอาที่คิวที่ว่าง
รับได้อ๋อแต่
อ๋อเอาที่แบบสบายสบา
ก็ เออเอาเอาที่คุณสบายสบายอ่ะ
ยเข้าใจละ อ๋อ
คือเราไม่จำกัดว่าคุณต้องไปส่งฉัน
<laughs> ได้ ได้
นี้นะเอาที่ว่าคุณงานงานน้อยที่สุดอ่ะ
ได้ ก็คือก่อนก่อนที่จะไปส่งแล้วเดี๋ยวจะโทรบอกก่อนว่าสะดวกรับไหมนะคะ
จ้าค่ะค่ะ
สบายใจแล้วใช่ไหม เออ ได้ของครบแล้วนะคะ ตอนนี้
โอ้ยไม่มีครบ
ยังขาดอีกนิดหน่อยนะ
มันเข้าคอกับนั่น
นี่ได้ของแล้วนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็จะไปต่อนะ ไปร้านไหนยังไม่รู้นะคะ